ถ้านักเรียนหาขอบบนขอบล่างจากสูตร สูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บ มันจะได้ค่าออกมาดัง ค่าออกมาตามนี้เลยนะคะ ทีนี้จะบอกวิธีการสังเกตนะ นักเรียนสังเกตมาดู มาโฟกัสแค่ขอบล่างก่อนนะคะ มาโฟกัสแค่ตรงขอบล่างก่อนนะ ตรงนี้เป็น สิบจุดห้า ตรงนี้ สิบห้าจุดห้า ตรงนี้ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้าจุดห้า สามสิบจุดห้า สามสิบห้าจุดห้า ใช่ไหมคะ มาดูชั้นนี้ นักเรียนจะสังเกตว่า สิบจุดห้า เนี่ย เป็นค่าที่ได้มาจากค่าต่ำสุดของชั้นนั้นคือ สิบเอ็ด คือ สิบเอ็ด ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย ศูนย์จุดห้า จะเท่ากับ สิบจุดห้า เนาะ ถ้ามาดูชั้นนี้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนสีก่อน ถ้ามาดูชั้นนี้นะคะ สีนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย ถ้ามาดูชั้นนี้ สิบห้าจุดห้า เป็นขอบล่างใช่ไหม เราจะสังเกตได้ว่ามาจากตัวนี้ก็คือค่าที่น้อยที่สุดของชั้นนั้นคือ สิบหก ลบด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับอะไรคะ สิบห้าจุดห้า ค่านี้จะเป็นค่าขอบล่าง ชั้นต่อไป ขอบล่างคืออะไร ยี่สิบจุดห้า ใช่ไหม เกิดจากอะไรคะ เกิดจากค่าที่น้อยที่สุดของชั้นนั้นก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ลบด้วยอะไร ลบด้วย ศูนย์จุดห้า จะเท่ากับ ยี่สิบจุดห้า แบบนี้นะคะ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่าขอบล่าง เท่ากับค่ามินก็คือค่าที่น้อยที่สุดของชั้นนั้นลบด้วย ศูนย์จุดห้า จะออกมาเป็นขอบล่างนะคะ ให้นักเรียนจำสูตรนี้ไปใช้เลย มันจะง่ายกว่าการที่มาแทนค่าในสูตรนี้นะ อ่า ขอลบออกก่อนนะคะ ทีนี้เราสังเกตขอบล่างเสร็จแล้ว ให้เรามาโฟกัสขอบบน ขอบบนตรงนี้นะ ให้เราโฟกัสตรงนี้นะคะ ชั้นแรกเลย ขอบบนได้ สิบห้าจุดห้า ใช่ไหม มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากค่าที่มากที่สุดของชั้นนั้นคือ สิบห้า มาบวกด้วย ศูนย์จุดห้า จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดห้า อันนี้คือขอบบน มาดูชั้นต่อไป ดูชั้นนี้ ค่าที่มากที่สุดคือ ยี่สิบ บวกด้วย ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดห้า ก็คือค่านี้ออกมา ต่อไป ชั้นต่อไป ชั้นนี้ ค่าที่มากที่สุดคืออะไรคะ ยี่สิบห้า มาบวกด้วย ศูนย์จุดห้า จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า ได้ออกมาเป็นขอบบนของชั้นนี้ ดังนั้นนักเรียนจะสังเกตได้ว่าขอบบน เท่ากับค่า max ก็คือค่าที่มากที่สุดของชั้นนั้นบวกด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ ให้นักเรียนจำสูตรนี้ไปใช้เลย มันจะง่ายกว่าการที่เรามาแทนในสูตรนี้นะ ในสูตรนี้ ให้นักเรียนจำสูตรนี้นะคะไปใช้